และอยากเน้นกลุ่มรักสุขภาพ ลองดูเมนูแซนด์วิชเกาหลีอกไก่ฉีกไข่นุ่มวันนี้นะคะรับรองถูกใจสาย healthy แน่นอน วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะมาบอกสูตรเคล็ดลับความอร่อยของผู้ประกอบการ ขั้นตอนการทำและคำนวณต้นทุนให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ ต้นทุนก็กำลังดีนะคะ ตกคู่ละ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาท ถ้าขายครึ่งชิ้นก็ทุนอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก บาท สามารถทำกำไรได้เกินครึ่ง วันหนึ่งถ้าทำสัก สิบ คู่เนี่ย ก็จะได้กำไรง่ายๆแล้ว สามร้อย บาทต่อวัน
ทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
วันนี้เหมียวจะพาทำซอส spicy mayo เดี๋ยวสูตรเนี่ยจะขึ้นข้อความไว้ให้ด้านล่างนะคะตวงและนำส่วนผสมทั้งหมดมาคนให้เข้ากัน
ตวง
ลดขั้นตอนการทำไปได้เยอะมาก ไปการเตรียมไก่นะคะ ต้มน้ำให้ร้อนแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ต้มไก่จนสุกแล้วก็นำไก่มาฉีกเป็นเส้นๆ เสร็จแล้วนำมาปรุงให้ไก่มีรสชาตินะคะ เป็นสลัดไก่ฉีก โดยเราจะใส่ เอส เอฟ สลัดครีม แครอท พริกไทยตามใจชอบ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือไข่นุ่มๆนะคะ เราจะใส่ไข่สองฟอง ปรุงด้วย เอส เอฟ สลัดครีม คิว พี เหมือนเดิมนะคะ ตามด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อย คนให้เข้ากันไปคนบนกระทะที่ไฟอ่อนจนถึงปานกลางนะคะ
แล้วนำ
เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้เช่นกันค่ะมาถึงขั้นตอนการประกอบแซนด์วิชนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะวางขนมปังลงไป ราดด้วยซอส spicy mayo ที่เราทำกันเอง วาง green oak แครอท กะหล่ำม่วง ตามด้วยไข่คนนุ่มๆ มะเขือเทศ สลัดไก่ฉีก ราดด้วยซอส spicy mayo ขั้นตอนนี้ถ้าใครกลัวว่าซอสจะไม่ถึงนะคะ สามารถราดซอสช่วงกลางเพิ่มได้นะคะ สำหรับใครที่อยากมีซอสแซนด์วิชที่เป็นเอกลักษณ์ เอส เอฟ มายองเนสก็เหมาะมากๆ เพราะรสชาติของเขากลมกล่อมเหมาะสำหรับทำ base ซอส อยากเติมแต่งรสชาติอะไรใหม่ๆ ก็หยิบมาปรุงแต่งได้เลยค่ะ ลดขั้นตอนการทำงานและช่วยประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลย อย่างต้นทุนแซนด์วิชคู่นี้ตกคู่ละ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาท ทำให้เรามีกำไรเพิ่มขึ้น ราคานี้ยังไม่รวมค่าแรงและก็ทุนแฝงนะคะ